งานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนมัสการพระพุทธอุตตมมหามงคล และไหว้รอยพระพุทธบาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระบาทภูพานคำ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวดาตันติบัญชาชัยนายกเทศมนตรีตำบลเขื่อนอุบลรัตน์กล่าวต้อนรับ นายปรัฐกรบุษาวรรณกรนายอำเภออุบลรัตน์กล่าวรายงาน นายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวเปิดงานลั่นฆ้องชัยสามลาประกอบพิธีทางศาสนาเช่นไหว้พระรับศีลถวายสังฆทานถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำ รับพรจนเสร็จพิธี จากนั้นฝ่ายพิธีการได้เคลื่อนขบวนรถพระพุทธรูปรถพุทธประวัติรถบุพชาติไปตามเส้นทางที่กำหนด เคลื่อนขบวนพระอินทร์พระพรหมเทวดานางฟ้า เดินลงมาจากบันไดสวรรค์พระสงฆ์สามเณร เดินลงมาจากบันไดสวรรค์เพื่อรับบิณฑบาต ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนสองข้างทาง รอใส่บาตรเป็นจำนวนมาก ตามความเชื่อและประวัติความเป็นมาของประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ในสมัยพุทธกาลเมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม และเสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดา โดยจำพรรษาอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลาหนึ่งพรรษา และเมื่อออกพรรษาแล้วพระองค์ได้เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ณเมืองกัสสนคร การที่พระพุทธองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เรียกตามศัพท์ภาษาบาลีว่าเทโวโรหณะ ในครั้งนั้นบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้มีความศรัทธาเลื่อมใส เมื่อได้ทราบข่าวต่างพร้อมใจกันไปรอตักบาตรเพื่อรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น จนถือเป็นประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตราบเท่าทุกวันนี้ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและรักษาประเพณีการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ในวันออกพรรษา เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามและจัดเป็นประเพณีที่สำคัญของอำเภออุบลรัตน์สืบไป เพื่อส่งเสริมให้มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจเอกชนและประชาชนอันจะส่งเสริมความร่วมมืออันดีระหว่างกัน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภออุบลรัตน์ให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เป็นงานประเพณีประจำจังหวัดขอนแก่นต่อไป และที่สำคัญที่สุดในปีนี้ การจัดงานก็เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกำหนดการจัดงาน จะจัดเป็นประจำทุกปีในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบสาม ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการจำลองเหตุการณ์คล้ายสมัยพุทธกาล ซึ่งมีขบวนรับเสด็จพระพุทธเจ้าประกอบไปด้วยพระอินทร์พระพรหมเทวดานางฟ้า และเทพบุตรเทพธิดานั่งพนมมือถือดอกบัว ทั้งสองข้างทางตามบันไดนาค ตามด้วยขบวนพระพุทธรูปหลวงพ่อขาวจำลองแทนพระพุทธเจ้า รถพุทธประวัติรถบุพชาติเพื่อรับดอกไม้จากพุทธศาสนิกชน โดยได้นิมนต์พระภิกษุสามเณรจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า รูปเพื่อมารับบิณฑบาต โดยเดินลงมาจากเทือกเขาภูพานคำ ลงมาจนถึงประตูทางเข้าวัด รวมระยะทาง กว่า หนึ่ง กิโลเมตร และมีผู้ร่วมขบวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ในการจัดงานในครั้งนี้อำเภออุบลรัตน์และเทศบาลตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ ได้รับความร่วมมือร่วมใจ และ ให้การสนับสนุนจากภาคส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวอำเภออุบลรัตน์เป็นอย่างดียิ่ง จนทำให้การจัดงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุตามวัตถุประสงค์ ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน
ตั้งใจเอาไว้แน่นอนฉันตื่นมาก่อนละเมื่อตอนไก่โม ซื้อของมาจากตลาดจัดแจงใส่ถาดไปตัก บาตรเทโว มีทั้งละข้าวสุกข้าวสารนมข้นน้ำตาลกาแฟโกโก้ และกระป๋องผักดองผักกาดจัดแจงใส่ถาดไปตักบาตรเทโว เดินไปยิ้มไปวัดเหนือวัดใต้มีงานใหญ่โต วัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่ทำบุญกันให้จิตใจสุขโขไม่ว่าชาวบ้านห้างร้านตลาดวันนี้ชวนญาติไปตักบาตรเทโว ทำใจเราให้เยือกเย็นแต่งตัวให้เด่นฉันเป็นคนโง่ ใส่ทองหนักตั้งสิบบาทแต่งไปอวดญาติมันตักบาตรเทโว ไปยืนคู่เคียงเรียงแถวพระเดินมาแล้วอย่ามัวคุยโอ ชาวไทยน้ำใจสะอาดวันนี้รวมญาติมาตักบาตรเทโว ทำใจเราให้เยือกเย็นแต่งตัวให้เด่นฉันเป็นคนโง่ ใส่ทองหนักตั้งสิบบาทแต่งไปอวดญาติมันตักบาตรเทโว ไปยืนคู่เคียงเรียงแถวพระเดินมาแล้วอย่ามัวคุยโอ ชาวไทยน้ำใจสะอาดวันนี้รวมญาติมาตักบาตรเทโว เดินไปยิ้มไปวัดเหนือวัดใต้มีงานใหญ่โต วัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่ทำบุญกันให้จิตใจสุขโขไม่ว่าชาวบ้านห้างร้านตลาดวันนี้ชวนญาติไปตักบาตรเทโว เดินไปยิ้มไปวัดเหนือวัดใต้มีงานใหญ่โต วัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่ทำบุญกันให้จิตใจสุขโขไม่ว่าชาวบ้านห้างร้านตลาดวันนี้ชวนญาติไปตักบาตรเทโว